เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้เป็น Honda City ครับ City ZX เครื่องเกียร์ดี สีสวยสภาพดีพร้อมใช้งานได้เลย สีสันไม่ผุไม่แตกครับ ไม่มีจมน้ำ บอดี้ดี ช่วงล่างดีครับ แอร์เย็นฉ่ำๆเกียร์ออโต้พร้อมใช้งาน มีกุญแจรีโมทให้พร้อม ล้อแม็กสวยๆนะครับพร้อมใช้เลยภายในสะอาดเบาะผ้าสภาพดีไม่ขาด ทั้งข้างหน้าข้างหลัง พวงมาลัยแต่ง City ZX ปี 2008 ครับคันนี้ขายกันเพียง 68,000 บาทเท่านั้นเอง ราคาหลักหมื่นครับ รถปี 08 พร้อมใช้เครื่องดีไม่เยิ้มครับ ขับเที่ยวครับใช้งานครับเดินทางได้สบาย รถยังสวย ห้องเครื่องสวยสะอาด ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของทุกท่านเอง พิกัดดูรถอยู่นนทบุรีครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ